สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแห่ติดแฮชแท็กไพรวัลย์ตั้งคำถามทวงคำพูดก่อนสึกจะเป็นกระบอกเสียงวงการสงฆ์เรียกได้ว่ามีดราม่าไม่เว้นวันสำหรับทิดไพรวัลย์หรือไพรวัลย์วรรณบุตรอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่หลังจากสึกแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกสังคมจับตามองโดยชาวเน็ตมองว่าในสมัยที่ทิดไพรวัลย์ยังบวชเป็นพระได้มีการวิพากษ์วิจารณ์วงการสงฆ์อย่างตรงไปตรงมาทำให้หลายคนคาดหวังว่าหลังจากสึกแล้วจะยังคงเดินหน้าเป็นกระบอกเสียงให้กับวงการสงฆ์ต่อไปแต่ทว่าหลังจากสึกทิดไพรวัลย์ก็ได้หันมาเล่นโซเชียลมากขึ้นมีการโพสต์รูปภาพกับหนุ่มเกาหลีหน้าใสอย่างมินยงน้องชายคนสนิทบ่อยครั้งจนได้รับเสียงติติงจากชาวเน็ตว่ารู้สึกผิดหวังที่เคยบวชเป็นพระและได้รับความนับถือจากญาติโยมมาก่อนโดยทิดไพรวัลย์ก็ได้ตอบกลับดราม่าผ่านทางเฟซบุ๊กหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นกรณีการเป็นกระบอกเสียงว่าชีวิตคนเรามีหลายส่วนที่ผ่านมาตนก็พูดมาตลอดเรื่องหมูแพงตนก็พูดตนจำเป็นต้องพูดตลอดเวลาหรือการที่ไม่พูดหรือพูดน้อยลงนั่นหมายถึงตนผิดหรือพร้อมกับตอบกลับว่าเพจเท่ากับพื้นที่แห่งความสุขและตอนนี้มินยงคือความสุขสำหรับตนตนจะไม่เป็นหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นหากสิ่งนั้นไม่ทำให้ตนมีความสุขทำเอาโลกโซเชียลพากันติดแฮชแท็กไพรวัลย์วิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวอย่างดุเดือดหลายคนมองว่าหลังจากสึกแล้วทิดไพรวัลย์ราวกับเป็นคนละคนทั้งคำพูดและความคิดสิ่งที่ทิดไพรวัลย์ทำอยู่เป็นการเรียกกระแสมากกว่าก่อนที่จะสึกทิดไพรวัลย์ก็ได้บอกว่ามีเรื่องจะแฉวงการสงฆ์หรือเรื่องฟาดฟันกับสำนักพุทธมากมายแต่ปัจจุบันเมื่อถูกเรียกร้องให้ออกมาพูดกลับมากลับลำไม่ออกมาพูดตามที่เคยบอกไว้แต่กลับมาตั้งคำถามกับคนที่ออกมาท้วงติงนอกจากนี้ยังมีประเด็นการตอบกลับความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ทางเพจไพรวัลย์วรรณบุตรได้มีการแคปภาพของผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่เห็นต่างมาลงและมีการใช้คำพูดตอบกลับอย่างดุเดือดจนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางอย่างไรก็ตามยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่เข้าใจในตัวของทิดไพรวัลย์ว่าการได้เติบโตมาในวัดนานถึงสิบแปดปีไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกดังนั้นเมื่อสึกออกมาแล้วจึงอยากจะใช้ชีวิตแบบลองผิดลองถูกก็เป็นได้อย่าไปคาดหวังกับชีวิตใครนักเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ